โอ้ กูเครียด หลุมเท่าปากโอ่งกูยังตีไม่ลง ไปเอาดีทางอื่นดีกว่ากูอุ้ย จะเปิดประตูไว้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวหมีก็เข้ามาในบ้านหรอกโอ้ยไม่รู้เรื่องเลย แต่เอ๋นี่ทำคุกกี้หรือทำตุ๊กตาคุณใสครับเนี่ย แต่ละตัวสู้ชีวิตมาก งุ้ยแมวส้มน่ารักจุง อันนี้คือนวดไปอ้อนไปหรือไงเนี่ย ดูทำหน้าทำตาเขาสิ อ้อนเก่งอย่างนี้ใครจะไม่หลง เอ็นดูถ้านอนไม่ไหว ขออนุญาตสัมผัสนิดนึงนะยังไม่กับกูนอนสบายเชียว แกล้งถอดปลั๊กแป๊บ นี่แน่บักห้ามมึงเฮ็ดอย่างเล่นไม่รู้เรื่องแล้วไง โอ้ที่นั่งว่างแล้ว ขยับให้อาจี๊บว่าแต่ทำไมไม่มีใครมานั่งข้างเราเลยเนี่ย งงจัง สงสัยชอบยืน วันนี้ผมจะมาพาทัวร์บนหลังคาบ้านผมกันนะครับ เนี่ยดูสิ หิมะเต็มเลยอ่ะ ขาวโพลนไปเบิด อุ้ยแม่ล่วงเงอะ ขอจบไลฟ์ก่อนนะครับ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ของกินหรือเปล่าฮะ อุ้ยแม่ทิม วางกับดักกูเหรอ ทำบ้าอะไรของนายเนี่ยเพื่อนสนุกมากไหมฮะ เอามาถือกูคืนมาโอ้ยเจ้าติดโอ้ยลุกไม่ขึ้นโอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วยเพื่อน สุดยอดแห่งความทุ่มเท ทีมเวิร์กจัดๆพยายามเข้านะอีกนิดเดียวจะได้บอลแล้วเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วเอ้ยนี่แหละคือพลังแห่งความสามัคอ้าวเป็นอะไรเนี่ยทำไมเหงาหงอยจังอ๋ออยากกินเนื้อสินะแม่เข้าใจเลือกมุมซะด้วยชัดแจ๋วเชียเดี๋ยวผมจะแกล้งทำเป็นหันหลังแล้วพอแฟนเผลอก็จะตุ้งแช่ให้ตกกระจายเลย เหยื่อกำลังมาแล้ว
Hi darling
โอ้เต็มไข่แล้วเบล สงสัยเห็นเขาเล่นเลยอยากเล่นกับเขาบ้างแล้วเพื่อนก็วิ่งไล่ตามใหญ่เลยเอ็นดู โอ้เปิดไฟทำไมเนี่ยกำลังหลับสบายเลยอย่ามายุ่งกับกูกูจะนอนตรงนี้อย่าขวิดแม่มเลยนี่เลย เว้ยตัวอะไรแย่ นี่คอสเพลย์เป็นปู่อัพหรือเปล่าครับเนี่ยมีการเอาลูกโป่งมาผูกบ้านด้วยดูเหมือนตำรวจจะมาไล่ที่หรือเปล่า <laughs> ปู่อัพกูอนาถแท้ เอ้าทำไมทำอย่างนี้ล่ะนี่แน่ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ สะอาดเอี่ยม เอ้าต้องล้างใหม่เลย เอ้า หมดความอดทนขยันล่วงนักใช่ไหม เครื่องดื่มอะไรเนี่ยขวดเก๋ดีจัง แม่จะโว้ยหูยฟองพุ่งแรงกว่าโค้กใส่เมนทอสอีกมองอย่างนี้เต็มเพดานแน่นอน
ขำอะไรของมันวะถ่ายกูไปก็ขำไปพ่องตายด้วยเอาลืมไปพ่อมันก็ลูกกูนี่หว่า
ย่ากูเลื้อยเป็นปลาไหลเลย <laughs> อย่างจี้ โอ้ได้มุมเชื่อมแล้ว เรียบร้อยจะ หัวติด ช่วยด้วย ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยกู ไอ้ยะ สวยเลิศเชิดซะไม่เมีย จะ <laughs> เอาซะหัวโยกเลย ดีนะกระจกร้านเขาไม่แตกนะเจ๊ <laughs> นี่คือเครื่องทำน้ำแข็งเหรอ เจะก้อนบักเอฟเลย นี่น้ำแข็งหรืออิฐมอนวะเนี่ย แล้วทำไมเป็นสีนี้ล่ะ โอ้ตื่นดิไหนสัญญากันไหมว่าวันนี้จะพาไปหาสาวที่สวนสาธารณะไงตื่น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 ดิตื่นเดี๋ยวดิไอ้คนไม่รักษาคำพูด อ่ะ ฉันให้แกก็ได้ปลาตัวนี้ เอาไปกินซะนะ เดี๋ยวให้แต่ปลาไม่ได้ให้เบ็ด กลับมาก่อนเจ้าเหมียว เอาเบ็ดคืนมา
โอ้ยกูละเซ็ง กูบอกว่ากูไม่อยากไป ไม่อยากเดินเล่น ก็ยังจะลากกูมาด้วยอีก โอ้ย เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้หมาเวนกูอยู่ของกูดีๆก็มายุ่งกับกู
แน่จริงก็จับกูให้ได้ดิ มีแค่สองขาจะสู้สี่ขาได้ยังไง
เฮ้ย เดี๋ยวเธอมึงจะหนีไปไหน
เอาหายไปไหนแล้วเชอุ้ย
หนีไม่รอดหรอกมึงตายแน่
มันดักอยู่นี่เองเฮ้ย
อย่านะอย่ามาเอาของกูเด้อเดี๋ยวมือขาดนะบอกไม่ฟังงับแม่ม
ยิงแม่งเลยดิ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 เอาบักเขียบไปกินนี่ดิเอาโอ้ย
พ่อฮะแม่ให้มาบอกว่าเลิกเล่นได้แล้วฮะหนวก้หูมากเลยฮะเสียงพ่อเนี่ย
โอเค เลิกเล่นก็ได ฝันดีนะลูก จะเป็นอย่างไรเมื่อเปลี่ยนจากให้คนมาจูงหมาเป็นหมามาจูงคน <laughs> โอ้โห เจ๊นี่ลงทุนจริงๆ หาทำมาก เนี่ยแหละเพื่อนรถที่เราซื้อมาใหม่สภาพดีปะล่ะ เจ้าของเขาบอกว่าใช้แค่มือเดียว
แล้วอีกมือนึงอะ
ด้วนตลกมากไหมมึง ปิดประตูทีนึงหักครึ่งเลยแม่ง ชะอุ้ย วิกหลุด แต่เธอก็ยังสัมภาษณ์ต่อ สปิริตสุดยอด ไม่หยิบมาใส่ด้วยปล่อยเลยตามเลย
นายอย่าข้ามมานะ อย่า บอกว่าอย่า
มีคนโยนอาหารมาให้น้องเข้แต่ด้านโดนเต่าแย่งเฉย <laughs> เสียชื่อไอ้เข้หมด เอ๊ะ เสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กอยู่ข้างในรถเนี่ย มีใครอยู่ในรถหรือเปล่า หรือจะเป็นโจรออกมาเดี๋ยวนี้นะ อ้าว ขอนั่งหน่อยไม่ได้ไง ไฮไฟกันหน่อย น่ารักมาก อีกทีนึง <laughs> เอ็นดู ถึงกับทำตัวไม่ถูก เจอสาว เนียนมานั่งข้างๆดีกว่าดูไหลไหลโอ้ยขายหน้าเลยกู
นี่เป็นไงไม่โคนด้วยเรียกกูว่าพระเจ้าเถอะเพื่อนจะให้โถ ยาฮูแอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงอะไรโอ้ยเหยียบตรงไหนก็มีเสียงโอ้ยทำไงดีทำไงดีโอ้ยหนีทำไงดี
ไปแต่อดใจอยากมาจากไหนเนี่ยลูกเคี้ยวทีล่วงกลาวเลยทำภาพย้อนกลับอีก นี่เด้งกลับเข้าหน้าต่างเป๊ะ พวกนายทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า มีใครอยากลองบ้าง
พุทโธแค่นี้จิบจิบเดี๋ยวดูกูนี่
เจ็บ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 แอะ
เจาะรูแบบนี้จะใส่ลูกบิดประตูสินะ เอาไม่ใช่นี่หว่า เอาอะไรมาใส่วะน่ะ แล้วไม่ใช่ประตูห้องด้วยแต่เป็นประตูเสื้อผ้า For what?
เชดโดซูมสไนพร้อมยิงเอาเรื่องว่ะ จะโหดไปไหน ช็อตนี้ลากหัวคมกริบ จะหนู จะมึงเป็นกบจริงปะเนี่ย นั่งเหมือนคนเลย นั่งเหมือนกำลังคิดอะไรเพลินๆเจ้ย รับนะเพื่อน สุดยอด ไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ เพื่อนคนนี้ อ่ะ ทีนี้ตานายโยนขึ้นมา จะอ้าว ดูพี่แกเหนื่อยมากนะ ทำเมนูอะไรครับเนี่ย อู้เต็มกระทะเลย อุ้ย
ไอเรื่องคิดเงินนะขอให้บอกเถอะ เราไวอยู่แล้ว เพราะว่าเราคือแคชเชียร์มือโปร cat ก็แปลว่าแมวใช่ไหม เชียร์ก็ทำให้ฮึกเหิม
นี่กูพากอะไรเนี่ย <laughs> เงาอะไรดำๆหลังขวดสีชมพู อ๋อหนูนี่เอง เข้ามายังไงเนี่ยยาย ลอกฟิล์มติดของใหม่แบบนี้ มีหรือดูแล้วจะไม่ฟิน ไฟท้ายไหมโอ้ยแม่หลุด แตงโมนิ่มปล่อยจะโอ้ย เมื่อเขาบอกว่าเขานั้นเล่นเกมทั้งวันทั้งคืน กูเชื่อแล้ว ผมนี่แหวกเป็นรอยหูฟังเลย
โอ้ย แกล้งพ่อเหรอ นี่เนี่ย
จังหวะนี้แหละ กระโดดตบ
เอ๊ะ ตัวก็ใหญ่แต่ใจป๊อดจังวะ แซวแค่นิดหน่อยเองอะทำไมต้องมาถีบกันจนปากเบี้ยวอย่างนี้ด้วยอะ
ไปชมการแข่งขันพุ่งแหลนหญิงกันครับ สาวน้อยคนนี้จะพุ่งไปได้ไกลแค่ไหน จะอันนี้ปลาหรือทำหล่นเนี่ยฮะ <laughs> เจ๊สระว่ายน้ำเจ๊จะ <laughs> เดินไม่ดูทางเลย โอ้โห ยูฮู ยี่ฮ่า เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอ้โห เก่งเกิน ลงเว้ย ตานายละ
เฮ้ยจิ๊บลงเหมือนกัน ตากูบางเด้
อ๋อเฮ้ยว้าวว้าวอุ้ยอุ้ย เตะให้เด็กมันดู จะได้รู้ว่ากูนั่นแหละ ดาวรุ่งดวงใหม่ แห่งวงการลูกหนัง
ว้าว สุดยอดเลยฮะพี่ เตะได้ไกลมากถุย
ว้าว สวยจุง ผ้าคลุมผมมุสลิมเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ฮิญาบหรือเปล่าโอ้ยตกใจหมดนึกว่าจิ้มตาแตก แม่ถือแก้วไวน์เล่นบอลซะด้วย เอาว่า ไม่ธรรมดานะเจ๊เนี่ยเป็นนักบอลเก่าหรือเปล่า <laughs> ชอบเสียบเสร็จแล้วเดินหนีเฉย เฮ้ยแม่เอ้ยป๊อปคอร์นกู ไม่ดงไม่แดกแม่มแล้ว
ดีด
เอาคันนี้นี่หว่า ลืมตัวนึกว่าขับแลมโบมา เพื่อนกูถ่ายเซลฟี่กับกระทิงหรือเปล่าวะ หรือว่ากรูปี เฮ้ยเพื่อนท่าไม่ดีแล้วหนีเถอะ หนีเร็ว เมียว เมียวเมียวกินเป็นตะแสบแท้เสียว ขอกินนำเด้อเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นได้จะไดต้องลำบากคนอื่นไปเอาลงมาอีก เดี๋ยวกูเปิดก่อนเลย ยาฮู
ทีนี้ตากูมั่ง ยาฮี ถึงคราวพ่อเอก
เย้ยมาแต่ขอบชามไงเป็นเงี้ย
ปิดตาแทงชาไข่มุกเหรอสบาย หูกูดี
<laughs> ยอมใจจริงๆก็ยังอุตส่าห์มุดเข้าไปหาอะไรกินอีกนึกว่าโดนถังขยะหนีบหัวม่องไปซะแล้ว เพื่อนเรามีของมาฝากนายด้วย
โยนทิ้งแม่มกูไม่เอา
เฮ้ยบนนั้นน่าจะมีอะไรให้กินนะ ชิบอ้างเนี่ย
โอ้ปลาตัวเบลเลอร์เลยจะเอามาทำอะไรกินครับเนี่ยทำปลาราดพริกดีไหม เอ้านี่มันปลาเลี้ยงหรอกเหรอ ไม่เพื่อนไม่โอ้ อยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำเอากบมาวางเรียงซ้อนกันดีกว่าเรียงจากตัวใหญ่ไปหาตัวเล็กนี่สวยงาม
เหมือนมึงสนุกอยู่คนเดียวอะ
เฮ้ยพวกก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน